สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบตูมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะขั้นตอนแรกนะคะก็จะเตรียมริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะความยาวเส้นละ80เซนติเมตรนะคะ เราจะตัด ให้ได้มุม แหลมแบบนี้นะคะทั้งสองด้านจากนั้น เราจะทำการ พับริบบิ้น ให้เหลื่อมกันประมาณ3นิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับให้กดให้เป็นรอยตรงนี้เราจะให้ริบบิ้นเส้นที่ยาวอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเริ่มกันเลยนะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้น เส้นที่1อยู่ซ้ายมือนะคะเส้นที่2อยู่ขวามือเราจะนำเส้นที่2คล้องเข้าไปในเส้นที่1แบบนี้นะคะ จากนั้นนำเส้นที่3มาสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นวิธีการทำฐาน4นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ต่อไปก็เป็นเส้นที่4เราก็จะสอดเข้าไปในนี้ ดึงมาจนถึงมุมที่เราพับไว้นะคะแล้วก็จับ เส้นด้านล่างสอดเข้ามาในรูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะฐาน4ง่ายๆเนาะต่อไปเราจะแบ่งริบบิ้นให้เป็น8เส้น ขั้นตอนต่อไปเราจะเรียกว่าเป็นฐาน8โดยเราจะหยิบริบบิ้นตรงนี้ เส้นด้านบนเฉียงขึ้นมาด้านขวามือนะคะแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะทำวนกันไปทั้งหมด4เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่2เฉียงเข้าไป ตรงนี้เราก็จะค่อยๆจับหน่อยนะคะเพราะว่ามันยังจะไม่แน่นเนาะ เส้นที่3จับเฉียงขึ้นไปแบบนี้แล้วก็หมุนตามมันก็ได้เนาะต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะเส้นที่4เส้นที่4เราจะทำการสอดเข้าไปในตรงนี้รูของเส้นที่1เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นฐาน8แล้วเราก็กดให้มันกระชับจากนั้น วางริบบิ้นลงเนาะเพื่อความ เห็นชัดไหมเราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะหยิบขึ้นมา1 2 3 4เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาทั้งหมดข้างบนทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะคะข้างล่าง4เส้นจากนั้นเราก็จะปล่อยริบบิ้นเส้นแรกด้านขวามือที่อยู่ข้างบนนะคะ ทิ้งลงไปแล้วก็หยิบ ขึ้นมาแบบนี้ในลักษณะแบบนี้ข้างบนก็จะมีสีข้างล่างก็จะมีสีนะคะจากนั้นก็ทิ้ง เส้น แรกที่อยู่ด้านขวามือของเราทิ้งลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมา ทิ้งลงไปหยิบเส้นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทิ้งลงไปหยิบเส้นนี้ขึ้นมา จากนั้นด้านล่างจะไม่มีให้เราหยิบแล้วนะคะ ตรงฝั่งนี้จะไม่มีให้เราหยิบแล้ว อุ้มมันขึ้นมาหน่อยนึง เราก็ทิ้งเส้นนี้ลงไป เราจะสังเกตว่าตรงนี้จะมีรูนะคะ เส้นนี้เราจะสอดเข้าไปในตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยวข้างบนเหลือ2เส้น ก็สอดเข้าไปในรูเดิม แต่จะมาออกอีกช่องถัดไปนะคะ ช่องซ้ายมือถัดไป จากนั้นเส้นสุดท้าย หยิบขึ้นมาสอดเข้าไปในรูเดิม มันจะออกช่องอีกถัดไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องค่อยๆจับนะคะ เพราะว่ามันจะยังไม่แน่นเนาะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับ ก็จะเห็นเป็นเริ่มเป็นกลมๆแล้ว จากนั้นเราก็กลับด้านมานะคะ ค่อยๆจับ กลับด้านมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการข้าม3นะคะ ดึงให้กระชับก่อนนะ เราจะทำการข้ามริบบิ้นไป3เส้น ข้ามไปทางขวามือ โดยหยิบจากเส้นนี้นะคะ แล้วก็นับไป1ค่ะ เราจะทำการข้าม3โดยนับริบบิ้นจะเป็น1 2 3 ข้ามไป3เส้นนะคะ ก็ข้ามไปแบบนี้ ต่อไปก็จะหยิบเส้นนี้มาข้ามไป3เส้น แบบนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกันจนครบทั้งหมด ก็แบบนี้ ก็แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นเส้นนี้ข้ามไป3เส้น ในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ข้ามไป3เส้น แบบนี้ จากนั้นเหลือ3เส้นข้างบนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอดเข้าไปในช่องตรงนี้ มันจะมีรูให้เห็นอยู่ ตรงนี้ ข้ามไป แล้วก็จะสอดตรงนี้นะคะ จากนั้นเส้นนี้เส้น เราก็จะสอดเข้าไปในช่องนี้ แต่มันจะออกถัดออกมาอีกรูนึงนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เส้นสุดท้าย เราก็จะสอดเข้าไปในรูเดิมนะคะ แล้วก็จะมาออกอีกช่องนึง เฉียงออกมาหน่อยนึงนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็กลับด้านมา ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายๆนะคะ เราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บริบบิ้น โดยสอดตามแนวของริบบิ้นเลย มันจะสอดข้ามไปอัตโนมัติ 3 เส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็สอดไปเลยทั้งหมด 8 เส้นนะคะ เก็บริบบิ้นอันนี้จะง่ายๆ สอดเข้าไป มันจะข้ามเส้นของมันอัตโนมัติค่ะ อย่างนี้นะ แบบนี้มันจะข้ามของมันเองเลย เราก็ทำไปทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ สอดเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็กลับด้านมา เราจะทำกลีบดอกกุหลาบเราแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ โดย หมุนในลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ รูตัวของเขาอะ เส้นนี้เราหยิบเส้นนี้ใช่ไหมคะ บิด ให้มันเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในตัวของเขาเลย ในลักษณะแบบนี้ ค่อยๆจับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นเราจะทำวนซ้ายมือนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นให้เป็นกรวยลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องตัวของเขาเลย ใต้เส้นของเขาจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดเลย 8 เส้น บิด แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ ใต้เส้นของที่เราหยิบขึ้นมา ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเราจะต้องสอดเข้าไปในช่องไหนนะ ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆจับให้กระชับ มันก็จะมองยากนิดนึงเนาะในกล้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ จับให้กระชับก่อน เส้นต่อไปก็วนด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าไปใน ช่องของเขา เล็บหยิบไม่ได้แล้วนะคะ ต้องใช้แหนบในการช่วยดึง ให้ประมาณนี้ จับมาหมุนให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ จะมองเห็นอยู่ แล้วก็จะมาโผล่ใต้เส้นของเขา เส้นเราหยิบเส้นนี้ใช่ไหม มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆจับ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อไปก็เหมือนกันค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดเข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะมาออกตรง ช่องของตัวเขาเอง ก็คือตัวนี้ ค่อยๆดึงนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะทำเหมือนกัน บิดอย่างนี้ ให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ ใต้เส้นของเขา มันก็จะมาโผล่เส้นของเขาเอง ค่อยๆจับ ค่ะ ก็ค่อยๆจับตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ ให้มันกระชับ ค่อยๆดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการเก็บริบบิ้นเลยนะคะ อย่างนี้กระชับแล้วใช่ไหม หรือถ้ายังก็ค่อยๆดึงให้กระชับ เอาตามที่เราว่าสวยแล้วประมาณนี้ก็ได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปกลับด้านมา เราจะทำการเก็บริบบิ้น ง่ายๆเลย อันนี้มันก็จะสอดตามแนวของริบบิ้นไปเลยนะคะ สอดเข้าไปมันก็จะข้ามสามของมันเองโดยอัตโนมัติเลยง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนี้ สอดข้ามเข้าไป ทำจนครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็กดสต็อปไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ดอกกุหลาบของเรา อันนี้จะเป็นส่วนเกินแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ดอกกุหลาบตูม สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นำไปต่อยอดทำเป็นช่อดอกไม้ ช่อดอกกุหลาบก็ได้นะ ในส่วนของสีเขียวนี้ เราก็เอาริบบิ้นมาใช้ริบบิ้นประมาณนี้นะคะ ใช้ความยาวที่ ประมาณ10เซนเนาะ ก็ทำง่ายๆเลย สอดเข้าไป แบบนี้ อย่างนี้ได้เลย ตัดมาทั้งหมด8เส้นเนาะ สอดเข้าไป ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ เราก็จะทำทั้งหมด 8 เส้นเหมือนกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือใครสะดวกที่จะติดกาวสองหน้าก็ได้นะคะ ติดด้านในตรง ด้านในกลีบสีเขียวเรานะ ติดได้เลย เอาตามที่สะดวกเลยนะคะทุกคน สอดเข้าไปในนี้ ก็จะสอดตามแนวริบบิ้นเลย ก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกกุหลาบตูมของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ